ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิมาเว้ามาเล่าประสบการณ์นะครับ หรือว่าอ่าเทคนิคเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการแต่งเพลง เกี่ยวกับการเขียนเพลง ประพันธ์เพลงขึ้นมานะครับพี่น้อง อันนี้เป็นประสบการณ์เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ อ่า คนอื่นอาจสิมีเทคนิค หรือว่าอาจสิมีวิธีการนะครับ ที่อาจสิคือกันกับผม หรือว่าแตกต่างไปจากผม แต่ละคนอาจสิบ่คือกันเนาะนะครับ ถือซะว่าอันนี้เป็นเทคนิคแล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวกันแล้วกันนะครับ เพื่อจุดประกายให้ไผหลายๆคนที่คิดอยากสิเป็นนักแต่งเพลงนะครับ นักประพันธ์เพลงนะครับ ซึ่งอาจสิบ่ถึงกับขนาดที่ว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะ เพราะว่าคนที่สิเป็นแรงบันดาลใจให้ไผหลายๆคนได้นะ ผมเชื่อว่าอาจสิเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ หรือว่าประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆแล้วนะครับ แต่สำหรับผมเองบ่ถึงขนาดนั้น บ่มีอิหยังเลย <laughs> นะครับ ก็แค่เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นประสบการณ์ เป็นเทคนิค อาจจะเป็นเศษเสี้ยวเดียวของ ของคนที่เขาประสบความสำเร็จก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเองเนาะ ก็อย่างที่บอกบ่ได้ประสบความสำเร็จอิหยังเลยนะครับ <laughs> ทางด้านเขียนเพลง ทางด้านแต่งเพลงนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของผมนี่อาจสิมาเติมเต็มให้ไผหลายๆคนที่คิดอยากสิเป็นนักแต่งเพลงก็ได้นะครับพี่น้อง ก็คือจุดเริ่มต้นของผมเลยนะครับ ที่สามารถที่สิแต่งเพลงเขียนเพลงได้นะครับ สำหรับผมเองนะครับ สำหรับผมเองผมคิดว่า อ่า เรื่องทำนอง ทำนองนี่สิมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับผมนะ นะ คนอื่นอาจสิเป็นเนื้อร้องเป็นเนื้อหาอิหยังต่างๆก็แล้วแต่ แต่สำหรับผมเองนี่ ผมคิดว่าทำนองเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นบทเพลงออกมาได้นะครับ ก็คือ เอ้า สมมุติเรามีทำนองอยู่ในใจแล้ว คือว่าเราฮัมทำนอง อ่า หรือว่ามีทำนองอยู่ในหัวคิด อ่า อยู่ในสมองเราแล้ว ประมาณนี้นะครับ การที่สิเอาเนื้อหาเนื้อร้องเข้ามาใส่กับทำนอง มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ คือถามว่าเนื้อร้องมันสำคัญบ่ ก็ถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าการที่คนเราสิฟังเพลง อ่า เนื้อหาของเพลงก็มีส่วนสำคัญคือกัน แต่ว่าที่ขาดไปบ่ได้ผมก็ว่าทำนองอะสำคัญแบบบางเพลงเด้อพี่น้องลองสังเกตเบิ่ง เพลงดังเพลงติดหูนะครับ บางเพลงเนื้อหานี่บ่มีหยังเลยนะครับ หรือว่าบางเพลง แต่เราแปลบ่ออกซะด้วยซ้ำไป แต่ก็ติดหู แต่ก็อยากฟังเรื่อยๆ แต่ก็กลายเป็นเพลงดังได้นะครับ ผมคิดว่าทำนองสำคัญนะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่หลายๆคนอยากสิแต่งเพลงได้ ผมแนะนำจั่งซี้ครับ ให้ฟังหลายๆ ฟังเพลงหลายๆ หรือว่า ฟังดนตรี ฟังดนตรีบรรเลงนะครับ ฟัง ฟังเพลง หรือว่าอาจสิเป็นบทสวด อ่า นะครับ แบบตามพิธีต่างๆ พิธีมงคลแหน่ บ่มงคลแหน่ อิหยังก็ว่าไปนะครับ พวกนี้มันสิซึมซับนะครับ ถ้าเราฟังหลายๆ มันสิซึมซับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พอซึมซับเข้ามาเรื่อยๆ ทำนองมีอยู่ใน อยู่ในหัวคิดเราแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องเนื้อหา เรื่องเนื้อร้องของเพลงนะครับ เราก็มาเบิ่งว่า อ่า ถ้าเราสิแต่งเพลงอยากให้มีเนื้อหาไปในทางใด เช่น อ่า ในทางสนุกสนาน ในทางเศร้า เสียใจ ผิดหวัง อกหัก อิหยังก็แล้วแต่นะครับ เราค่อยมา อ่า คิดเนื้อหาใส่กับท่วงทำนองที่มีอยู่ในหัวคิดเรานะครับพี่น้อง เรื่องการแต่งเพลง การเขียนเพลงนี่ มันก็ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งซึ่งบางเทื่อก็อาจสิกำหนดผลงานได้ บางเทื่อก็อาจสิกำหนดผลงานบ่ได้ ก็คือว่าบางเทื่อเราตั้งใจสิเขียนเพลงสิแต่งเพลง แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ บางเทื่ออยู่ซื่อบ่ตั้งใจบ่ได้อยากสิเขียนเพลงเลย บ่ได้อยากสิแต่งเพลงเลย แต่ว่ามันผุดขึ้นมานะครับ ในหัวคิดเรา มันก็สามารถมาถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือ เป็นท่วงทำนอง เป็นบทเพลงออกมาได้นะครับ อ่า ปัญหาของคนแต่งเพลงใหม่ๆนะครับ ถามว่าแต่งมันแต่งได้บ่ มันแต่งได้อยู่นะครับ แต่ว่าบางเทื่อนี่แต่งไปเรื่อยๆแล้วหา หาหม้องลงบ่ได้นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำว่าหลายๆคนอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าคนเรานี่ตั้งใจสิเริ่ม เริ่มที่สิเฮ็ดแล้วนะครับ พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักมื้อมันก็เฮ็ดได้นะครับ ผมนี่นะครับที่แรกนะครับ ผมก็อยากแต่งเพลงนะครับ อยากเป็นนักแต่งเพลงนะครับ อยากแต่งเพลงเป็น แรกๆผมใช้วิธีใด ก็คือว่าถ้าผมคิดเนื้อหานะครับ คิดเนื้อหาคิดทำนองได้ ผมสิฮัมจังหวะแล้วก็ซ้อมร้องเองนะครับ ร้องไว้ ถ้าเราเฮ็ดงานไป ถ้าเราคิดได้ ถ้าเราก็ อ่า ฮัมอยู่ในหัวคิดเราก่อนก็ได้ หรือว่าจังหวะแบบบ่มีคนเราก็มาฮัมจังหวะของเรา เออ เพลงของเราเองนั่นล่ะ เออ นะครับ แล้วก็ อ่า กันเหนียวแหน่ก็คือจดไว้นะครับ หรือว่าสิบันทึกในโทรศัพท์ไว้ก็ได้นะครับ แล้วเวลาว่างๆเราค่อยมา มาเรียบเรียง คำเรียบเรียงประโยคใหม่ทีหลังก็ได้นะครับพี่น้อง อ่า บางคนอาจสิ อ่า ถามว่า เอ้ย มันต้องจำเป็นที่ต้องเล่นกีตาร์เป็นก่อนบ่ หรือว่าจำเป็นที่สิ อ่า เล่น เครื่องดนตรีจักอย่าง ให้เป็นก่อนบ่หรือเปล่า อิหยังประมาณนี้นะครับ สำหรับผมเองนะครับ ถ้าเล่นเครื่องดนตรีจักอย่างได้นะครับ ที่มันเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถกำหนดโน้ตได้ อย่างเช่นพวก กีตาร์ พวกคีย์บอร์ด อิหยังประมาณนี้นะครับ มันก็สิง่ายถ้าเล่นพวกนี้นะ ถ้าเล่นพวกกีตาร์พวกคีย์บอร์ดอิหยังได้ สิง่ายเลยในการเขียนเพลงในการแต่งเพลงนะครับ แต่สำหรับคนที่ คนที่เล่นบ่เป็นก็บ่เป็นหยังครับ ก็สามารถแต่งเพลงได้ในท่วงทำนองที่เราถนัดที่เราคิดได้ก่อนก็ได้ เพราะว่าพื้นฐานของการที่สิเป็นบทเพลงเป็น อ่า จังหวะเป็นทำนองขึ้นมานี่นะครับ มันก็ มันก็คล้ายๆว่ามันก็สิอยู่ในพื้นฐานของเมโลดี้เพลงของโน้ตเพลง คือกันนะครับ ถ้าเราเล่นบ่เป็นเล่นเครื่องดนตรีอิหยังบ่เป็นก็บ่เป็นหยัง นะครับ ให้แต่งเพลงให้เป็นเนื้อเพลงให้ทำนองมาคร่าวๆก่อนนะครับ เวลาที่เรา อ่า สิเอาไปเฮ็ดดนตรีไปเฮ็ดเพลงจั่งซี้นะครับ มันก็สิมีคนที่เขาเล่นดนตรีเป็นมาขัดเกลาเราใหม่อีกคือเก่านะครับ เช่นแบบว่าถ้าเราแต่งเพลงไว้แล้ว เวลาเราสิไปเฮ็ดเพลงเข้าห้องอัด ในห้องอัดน่ะก็สิมีพวกครูบาอาจารย์ที่เขาเป็นนักเรียบเรียงดนตรีสิมาช่วยเรา อ่า เบิ่งว่า เพลงนี้ เออ เราแต่งมานี่มันได้เมโลดี้เพลงบ่ มันเป็นประมาณใดนะครับ มันต้อง อ่า ใช้คอร์ดใด ใช้คีย์ใดนะครับ ใช้ทำนองใด มันค่อยสิเข้า เมโลดี้เพลง มันค่อยสิเป็นทางของ เมโลดี้เพลง เดี๋ยวเขาก็สิแนะนำเราอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้เราเขียนไว้หลายหลายก่อนนะครับ เดี๋ยวเขียนไปเรื่อยๆ ผมคิดว่านะครับ พวกเมโลดี้เพลงต่างๆนี่นะครับ พวกท่วงทำนองว่า อ่า มันได้บ่ มันเป็นแบบซี้บ่นี่ ผมคิดว่าถ้าประสบการณ์ ด้วยประสบการณ์ที่แต่เรานี่ หัดแต่งไว้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็สิไปในลู่ทางที่มันถูกต้องเองนะครับ ผมเชื่อว่า แบบนั้นนะครับพี่น้อง เออ แล้วก็อีกอย่างนะครับพี่น้อง แต่งเพลงนี่มันก็สิคล้ายๆกับการ ที่เราแต่งกลอนนะครับ แต่งกลอนเขียนกลอนสิคล้ายๆกันเลยนะครับ เออ นะครับ คือพื้น คือพื้นฐานสิแทบสิคือกันกับการแต่งกลอนเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพลงยุคใหม่เนาะ เพลงสมัยใหม่นี่ สมัยซุมื้อนี้ อ่า บาง บางเพลงนะครับ ก็บ่ได้ บ่ได้อิงตามแบบบทกลอนหลักการแต่งกลอนแบบตายตัว เอิ้นว่าเพลงประยุกต์นะครับพี่น้อง มันก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ แบบ แบบ แบบการแต่งกลอนนี่มันสิมี มี มีบทมีวรรคแบบชัดเจนนะครับ แต่ว่าหลายๆเพลงของเพลงสมัยซุมื้อนี้นะครับ บางเทื่อมันสิมีแบบมีบทมีวรรค บางวรรคที่เสริมเข้ามานะครับ เพื่อเป็นแบบ ท่อนแยกท่อนที่แตกต่างออกไปนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกว่าการเขียนเพลงเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ มันสิเกี่ยวกับอารมณ์ของเรานะครับ ถ้ามีอารมณ์สุนทรีย์แหน่ อารมณ์อยากเขียนเพลง มันก็เขียนขึ้นมาได้นะครับ แบบบางเทื่อเราบ่ได้บ่ได้ตั้งใจสิเขียนดอกนะครับ แต่ว่ามันมันมันผุดขึ้นมาเองก็มีคือกัน แต่ว่าบางเพลง เราก็ตั้งใจอยากสิเขียน ค่อยเขียนขึ้นมาก็มีคือกัน มันก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผมเองนะครับสิมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่ผมเคย ได้แต่งแล้วก็ได้ร้องนะครับ ส่งไปให้ทางข่าวสามมิตินะครับ อยู่ช่องสามเนาะ เมื่อประมาณ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับพี่น้อง อันนั้นก็ถือว่าสำหรับผมเองผมถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผมได้รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเลาได้เป็นคนอ่าฝากให้เพลงผม ได้เปิดนะครับในช่องสาม สำหรับผมเองผมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมฟลุกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้ ที่ได้ไปพ้อ ไปพ้อกับ อ่าผู้ใหญ่ท่านนั้นนะครับ แล้วก็ฟลุกอีกคือกันที่สามารถได้เปิดที่ช่องสามได้ อันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีหลีนะครับ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์สึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อ สิบปีที่แล้ว สิบปี สิบเอ็ดปีประมาณนี้ ซึ่งตอนนั้นอยู่ห้องผมบ่มีทีวีบ่มีโทรทัศน์ มีตู้เย็นน้อยเครื่องหนึ่งนะครับ มีตู้เย็นน้อยอันหนึ่ง <laughs> นะครับ ตอนนั้นผมเป็นยามจำเป็นนะ เป็นรอปอภจำเป็น เป็นยามจำเป็น มีตึกอยู่ข้างๆห้องที่ผมพักนะ เขามาให้ผมนะครับไปเฝ้าตึกให้ เออ ประมาณว่า อ่า ตึกเพิ่นบ่มีคนเฝ้าตึกนะครับ ก็ราคากันเองนะครับ ราคาช่วยๆกันว่าซั้น ก็เลยไปรับจ้างเป็นยามอยู่ตึกนั้น ทีนี้ห้องเจ้าของนี่ ห้องผมเองนี่ บ่มีโทรทัศน์ แต่ว่าได้รู้ข่าว ได้เบิ่งข่าวสาร ของสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ ช่องทางใดนะครับ บางคนสงสัยนะครับ ตอนนั้นโทรศัพท์ของผมนี่ก็ยังเป็นหน้าจอขาวดำนะครับ เป็นแบบปุ่มกดอยู่เลยนะครับ สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ผมเองยังบ่ทันมีแบบที่เป็นแบบหน้าจออ่าสัมผัสนะครับ คือสมัยซุมื้อนี้นะครับ ยังเป็นปุ่มกดอยู่ การสิติดตามข่าวสารอ่า YouTube ช่วงนั้นยังยังบ่ทันดังนะครับ ในเมืองไทยยังยังยังบ่ทันบูมเท่าใด ผมติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยนะครับ จากหนังสือพิมพ์ของบ้านตรงข้ามตรงข้ามตึกนั้น คือว่าบ้านหลังที่อยู่ตรงข้ามกับตึกที่ผมไปเป็นยามอยู่น่ะ เขาสิมีหนังสือพิมพ์นะครับมาเสียบใส่ช่องที่ว่าอ่าเสียบหนังสือพิมพ์นะครับ เขาสิมีหนังสือพิมพ์มาส่งทุกเช้า ผมก็ไป ถือวิสาสะไปหยิบมาอ่านนะครับ แต่ว่าหนังสือพิมพ์เขาสิมีเย็บแม็กเนาะนะครับ มีหนีบแม็กไว้นะครับ แต่เราก็บ่ได้แกะข้างใน แต่เราอ่านแค่แบบพาดหัวข่าวแบบหน้าไอ้นี่หน้าหลักๆมันเลยนะครับ หน้าพาดหัวข่าว นั่นล่ะ ผมเห็นภาพอยู่ภาพหนึ่งนะครับ เห็นรูปอยู่รูปหนึ่งก็คือเหตุการณ์สึนามิที่ญี่ปุ่นมันจะมี มันก็เป็นเหตุการณ์สูญเสียของทางญี่ปุ่นเนาะ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่านั่งแบบคล้ายๆว่าภาษาบ้านเราก็สิเอิ้นว่านั่งหมดอาลัยตายอยากนะครับ ก็คือว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ ในเนื้อหาข่าวคร่าวๆนะประมาณว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ ไปธุระอีกอำเภอหนึ่งอีกเมืองหนึ่งแล้วในมื้อนั้นนะมื้อที่ผู้หญิงคนนี้ไปเฮ็ดธุระอิหยังประมาณนี้เนาะหมู่บ้านเจ้าของถูกสึนามิเข้านะครับ พ่อแม่พี่น้อง เสียหมดนะครับบ้านเรือน บ้านถูกสึนามิพัง ราบเป็นหน้ากลอง ผมเห็นภาพนั้นภาพที่ผู้หญิงคนนี้กลับมาบ้านแล้วเห็นสภาพบ้านเรือน พังหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเสียหมด นะครับอ่าถูกสึนามิแบบพรากคนรักไป นะครับแล้วนี่แหละรูปรูปนี้เฮ็ดให้ผม จุดประกายได้แต่งเพลง ห่วงใยเจแปนขึ้นมานะครับทีนี้พอผมเห็นรูปรูปนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันคิดอยู่ในหัวผมผมก็เลยไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมโดยการไปร้านเน็ตนะครับไปเบิ่งข้อมูลเรื่องนี่แหละไปเบิ่งเพิ่มเติมโน่นนี่นั่นนะครับผมก็เลยได้ ลงมือเขียนเพลงนี้ขึ้นมาซึ่งเพลงนี้นะครับผมบอกได้เลยช่วงนั้นผมบ่ได้ตั้งใจเขียนปานใดนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะประมาณว่าสิเขียนขึ้นมาเพื่ออิหยังอิหยังประมาณนี้นะครับเขียน เขียนขึ้นมามันก็บ่ได้ไปร้องไสอิหยังประมาณนั้นเนาะแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมมีสอบนะครับเป็นช่วงที่ ที่เตรียมตัวสอบสอบถ้าจำบ่ผิดสอบซัมเมอร์หรือว่าจั่งใดล่ะอยู่ อยู่ม.รามเนาะครับอยู่รามคำแหงนะครับผมเรียนอยู่นั่นอยู่อยู่ช่วงมันมันเป็นช่วงที่ผมเรียนป.ตรีอยู่อยู่ม.รามคำแหงอยู่นะครับช่วงนั้นผมเริ่มเขียนเพลงแล้วเนาะเริ่มเขียนเพลงได้แล้วผมก็สิมีสมุดเขียนเพลงของผมซึ่งมื้อนั้นน่ะผมตั้งใจสิไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบอยู่หอสมุดรามคำแหงนะครับมื้อนั้นน่ะเตรียมสิไปอ่านหนังสือนะครับก็เลย สมุดเขียนเพลงนี่ผมบ่พกไปนำเลยผมย้านแบบสมาธิมันมันเสียคือถ้าเราอยากไปตั้งใจอ่านหนังสือสอบแม่นบ่ครับ ก็เลยนั่นล่ะไปครับเอาหนังสือไปอ่านอยู่ อยู่หอสมุดรามพอไปอ่านมันคล้ายๆว่าเรื่องราวที่ที่เราได้ซึมซับเข้าไปนะครับ มันมันฝังอยู่ในหัวเราแล้วมัน ประมวลผลของมันเองนะครับกำลังอ่านหนังสืออยู่ มันก็คิดเนื้อเพลงขึ้นมาได้นะครับ พอมันคิดเนื้อเพลงขึ้นมาได้เราบ่ได้เอาสมุดเขียนเพลงไป เฮ็ดจั่งใด ผมก็เลยเขียนใส่ หนังสือที่เราสิไปเตรียมตัวสอบล่ะครับสิไปอ่านเตรียมตัวสอบนั่นล่ะ เออนะครับก็เลยเขียน ในหนังสือนะเขียนเป็นคร่าวๆมา อ่าเขียนไปเขียนมา เขียนจบบทเพลงเลยครับพี่น้อง แต่งเพลงได้อยู่หอสมุดรามนะครับเพลงนี้นะห่วงใยเจแปนพี่น้องไป search เบิ่งก็ได้นะครับใน ในใน YouTube ใน Google ก็มีนะครับพอเขียนได้แล้วมื้อนั้นประมาณว่าโอ้เพลงนี้เราแต่งจบนะครับทั้งๆที่แบบบ่ได้ตั้งใจว่าสิสิแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเลยนะครับแล้วบัดทีนี้พอมันแต่งจบจังหวะนั้นก็เลยฉุกคิดว่าเฮ้ย เราต้องเอาเพลงนี้ไปเฮ็ดดนตรีนะครับเพราะว่ามันเป็นการสูญเสียที่ตอนนั้นน่ะถือว่าเอิ้นว่าเป็นการสูญเสียที่ระดับระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็เลย คิดว่าอย่างหนึ่งเราอาจสิช่วยเหลือทางญี่ปุ่นเขาบ่ได้อิหยังมากมายคืออย่างน้อยน้อยเราก็เอาเพลงนี้เฮ็ดเพลงนี้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมได้รู้จักกันกับเลาเพื่อให้เลาฝากเปิดให้ช่องสามเพื่ออย่างน้อยน้อยเพลงนี้อาจสิช่วยให้แรงบริจาคของคนไทยหรือว่าคนที่ได้ฟังเพลงผมนี่อาจสิประมาณว่าพอฟังแล้วเออว่าเนื้อหามันเศร้าเนื้อหามันแบบแบบมันเป็นตาเหลือโตนเป็นตาสงสารเขาบางคนพอได้ฟังข่าวก็อาจสิ รู้สึก เหลือโตนรู้สึกสงสารอยู่ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีเพลงผมประกอบเข้าไป ความเศร้าความสงสารมันอาจจะเพิ่มขึ้น อ่าช่วงนั้นมันสิมีการบริจาคช่วยเนาะมันอาจสิช่วย ให้คนแบบบริจาคเงินบริจาคทรัพย์สินไปช่วยทางญี่ปุ่นก็ได้ผมคิดแนวนั้นนะครับช่วงนั้นเงินผมก็บ่ค่อยมีนะครับผมก็เลยตัดสินใจอ่ะ สิไปขายตู้เย็นน้อยอยู่ห้องนั่นล่ะเออนะครับสิไปขายตู้เย็นน้อยอยู่ห้องเพื่อสิไปเฮ็ดเพลง เพื่อที่สิไปเข้าห้องอัดเฮ็ดเพลงผมตัดสินใจมื้อนั้นบ่อ่านหนังสือสอบเลยนะครับ ผมก็เลยย่างลงมาจากจากหอสมุดราม ช่วงที่ย่างลงบันไดมานะผมก็โทรหาผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นบอกว่าผมแต่งเพลงนี้เพลงสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ผมอยากทำไปเปิดที่ช่องสามอ่าพี่พอจะ ช่วยให้เพลงผมได้เปิดได้ไหมอย่างประมาณนี้นะครับแล้วบอกว่าแล้วบอกมาคำเดียวเลยว่าเอ็งทำมาเลยเดี๋ยวพี่จัดการให้นั่นละครับนั่นละครับผมก็เลยย่างกลับห้องเลย เมื่ออันบ่อ่านหนังสือสอบเลยครับมีสอบบ่ไปสอบเลยนะครับบ่อ่านหนังสือสอบสนใจสิเฮ็ดเพลง ก็เลยมื้อนั้นผมก็เลยกลับมาห้องพอกลับมาห้องแล้วผมก็โทรหาเลยโทรหาอาจารย์ตูนตูนน้อยสว่างอุบลนะครับอยู่ห้องอัดกันเองเรคคอร์ดผมโทรไปหาเราเลยนะครับผมโทรมาโทรไปหาเรานะครับบอกว่าอาจารย์ครับไอ้ผมอยากเฮ็ดเพลงเพลงนี้ เพลงสึนามิอยู่ญี่ปุ่นนี่เออนะครับเพลงห่วงใยเจแปนนี่ผมอยากเฮ็ดเพลงไปเปิดอยู่ช่องสามครับเพลงเกี่ยวกับสึนามิอยู่ญี่ปุ่นว่าซั่นอาจารย์อัน พอสิว่างบ่ครับอิหยังประมาณนี้นะครับ คือว่าผมโทรหาห้องอัด คือห้องอัดนี่ตามปกติเขาสิมีแบบจองคิวก่อนนะครับ จองคิวกันแล้วค่อยเข้าไปเฮ็ดดนตรีอิหยังประมาณนี้นะครับ คือมันสิเข้าไปเลยนี่บ่ได้เพราะว่าเขาสิมีคิวของเขาแบบล็อกไว้ตายตัว แล้วจังหวะมื้อนั้นแบบมันเป็นมื้อที่แบบว่าหลายๆอย่างคล้ายๆมันลงล็อก ก็คือคนที่นักร้องที่จองคิวไว้อยู่ห้องอัดมื้อนั้นเขาบ่ได้เข้ามาพอจองคิวแล้วเขาบ่ได้เข้ามา มันก็เลยกลายเป็นคิวว่าง อาจารย์ตูนก็เลยบอกว่าเข้ามาเลยเดี๋ยวมาเฮ็ดนะครับผมก็เอากีตาร์ไปนี่แหละกีตาร์ กีตาร์นี่แหละครับเอาไปห้องอัดเลย ไปมื้อนั้นกีตาร์อยู่ห้องอัดก็บ่อยู่อาจารย์ตูนบอกว่าพี่ไส้ยืมไปใส่ดอกเออนะครับนี่แหละก็เลยใส่กีตาร์ตัวนี้ละใส่เสียงในเพลงห่วงใยเจแปนเป็นกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับ อาจารย์ตูนก็บอกว่าเออมันก็บ่ได้ดีแฮงบ่ได้ดีหลายแต่ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งว่าซั่นนะครับก็ใส่กีตาร์ตัวนี้นะใส่ลายกีตาร์ของเพลงห่วงใยเจแปนนะครับ ซึ่งเพลงเพลงนี้นะอาจารย์ตูนก็ลดให้ลดราคาพิเศษ ซึ่งตอนนั้นถ้าผมจำบ่ผิดนี่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอาจารย์ตูนน่าสิเฮ็ดประมาณเพลงละ ห้าพัน หรือเปล่า อันนี้ผมบ่แน่ใจเด้อแต่ว่าเพลงห่วงใยเจแปนนะอาจารย์ตูนเอารู้สึกว่าสิ สองพัน เออนะครับ สองพัน กว่าบาท ซึ่งผมมีเงินติดกระเป๋าไปตอนนั้นเท่าไหร่วะ สองพัน สองพันสี่บ่แล้วผมขอค่าแท็กซี่กลับนำ <laughs> เงินหมดบ่มีค่าแท็กซี่สิกลับ ขอค่าแท็กซี่กลับนำครับมื้อนั้น <laughs> ขอนำอาจารย์ตูนเออนะครับเราก็ให้ค่าแท็กซี่เราก็ลดให้เออประมาณนั้นครับ นี่นี่นี่คือผมกำลังเล่ากำลังสื่อว่าการที่เราสิเขียนเพลง สิแต่งเพลงได้ นะครับ นอกจากเมโลดี้เพลง นอกจากทำนองเพลงแล้วนะครับ มันก็ยังอ่าเป็นเนื้อหาของเพลงนะครับ ซึ่งเนื้อหาของเพลงมันก็แล้วแต่ว่าเราอยากแต่งขึ้นช่วงใด หรือว่ามีอิหยังมาสะกิดใจเราให้เราได้ ได้แต่งขึ้นมาอารมณ์ต่างๆ มันก็สิมาเองแบบบางเทื่อมันมันมาเอง โดยที่บ่ได้นัดหมายบ่ได้ตั้งใจอิหยัง มันก็มาเอง มันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ มันสิไปกำหนดอิหยังแบบตายตัวนี่ยาก หรือว่า หรือว่าแบบบางเทื่อก็กำหนดได้ บางเทื่อก็กำหนดบ่ได้ มันก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้เอาคร่าวๆก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวไผสนใจอยากติดตาม หรือว่าอ่าอยากให้ผมเฮ็ดคอนเทนต์ใดเกี่ยวกับการเขียนเพลงเนี่ยอ่ะช่วยคอมเมนต์มาแหน่นะครับช่วยคอมเมนต์ช่วยพิมพ์มาเว้ามาคุยกันแหน่หรือว่าไผมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเขียนเพลง มาเม้นมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์แชร์ความเข้าใจต่างๆนานาในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่น้องนะครับแบบบางเทื่อผมเว้าอิหยังออกไปอาจสิบ่ได้ถูกหมดนะครับนะครับถ้ามีอ่าอิหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ก็แล้วกันนะครับ มีอิหยังดีๆมาแชร์มา มาเว้ามาคุยกันนะครับพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเว้ามายาวแล้วนะครับเว้ามายาวแรงนะครับแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตาม กดซับตะไคร้ <laughs> กด Subscribe อิหยังก็ว่ากันไปนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งให้ผมนำแหน่เพื่อสิได้แบบเวลาอัปคลิปอัปวิดีโออิหยังลงไปก็สิได้ได้เข้ามาเบิ่งกันนะครับ แชร์ให้แหน่นะครับพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้อ่าผู้ติดตามเพิ่งเท่าใดเพิ่งห้าร้อยกว่าโอ้ยเส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับพี่น้องกว่าสิผ่านกฎการสร้างรายได้ได้จั่งใดก็อ่าฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับผมโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ